สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมาวิเคราะห์นะคะ2ตัวบนนะคะ จากเลขคู่คี่นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ10บนแบบคู่คี่นะคะหน่วยบนแบบคู่คี่นะคะแล้วก็แต้มรวม2ตัวบนแบบคู่คี่นะคะก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์2ตัวบนกันนะคะ โดยที่เรานะคะจะเอานะคะปัก10บนของเรานะคะที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะ งวดนี้เนี่ยเราได้ตัวชนนะคะที่579เรามาดูตัวรองก่อนนะคะในนี้เนี่ยตัวรองนะคะก็คือ3นะคะ เราจะเอาเป็นตัวกันไว้ก่อนนะคะ3นะคะ เสร็จแล้วนะคะหลักหน่วยนะคะในงวดนี้เนี่ยตัวชนของเรานะคะคือ793นะคะ ส่วนตัวกันมีไหมตัวกันคือ1นะคะ ตัวกันนะคะคือ1เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจับคู่ชุดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูแต้มนะคะ เดี๋ยวนะโทรศัพท์ทำไมมัน ชุดที่อยู่ในกรอบนะคะคือชุดเน้นนะคะส่วนชุดที่อยู่นอกกรอบนะคะคือชุดกันนะคะเราจับคู่ชุดได้ที่57 59 53 51 77 79 73 71 97 99 93 91 37 39 33 31นะคะทั้งหมด16คู่ชุดนะคะตรงนะคะ ส่วนถ้าตัวชนของเรามานะคะก็แค่9คู่ชุดตรงนะคะ57 59 53 77 79 73 97 99แล้วก็93นะคะที่เป็นตัวเน้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะคะแต้มรวมส่งตัวบนของเรานะคะแบบคู่คี่นะคะ ในงวดนี้เราได้ตัวชนที่แต้ม680นะคะแล้วก็ตัวกันนะคะก็คือแต้ม4 680กัน4นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเขียนแต้มไว้ให้บนหัวนะคะนี่แต้ม2แต้ม4แต้ม8แต้ม6แต้ม4แต้ม6แต้ม0แต้ม8แต้ม6แต้ม8แต้ม2แต้ม0แต้ม0แต้ม2แต้ม6แต้ม4นะคะเสร็จแล้วเราจะมาไฮไลท์นะคะ ในกรอบนี้ก่อนนะคะที่เป็นตัวเน้นนะคะติดแต้ม680นะคะก็จะมีนะคะ ชุดนี้นะคะแต้ม8แต้ม6นะคะ แต้ม0นะคะ แต้ม6นะคะ แต้ม8นะคะ นี่นะคะตัวที่เป็นตัวเน้นในกรอบนะคะที่ติดแต้มนะคะจะมีที่53 79 73 97 99นะคะ ทั้งหมดนะคะ6คู่ชุดตรงนะคะส่วนถ้าเข้าแต้มกันนะคะก็จะมีนะคะที่อยู่ในกรอบนะคะก็คือ ชุด59นะคะ เบิ้ล77นะคะในนี้นะคะส่วนอยู่นอกกรอบนะคะ ที่จะเข้าแต้มนะคะก็จะมีนะคะคู่ชุดนะคะ61นะคะ71ก็เข้านะคะ91ก็เข้านะคะ37นะคะก็เข้าแต้มนะคะ39 33 31ก็อยู่ใน แต้มกันนะคะส่วนชุดนะคะที่แอดนะคะจะให้เพื่อนๆนะคะ แอดจะไม่ไฮไลท์ทั้งหมดนะคะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเยอะนะตัวที่อยากให้เพื่อนๆกันไว้นะคะอันนี้จากการมองส่วนตัวนะคะก็คือคู่ชุดนะคะ71นะคะ ชุดนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะพิจารณา ไว้อีกหนึ่งคู่ชุดนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะว่าเพื่อนๆนะคะชอบนะคะ ตัวที่ติดแต้มแต่ว่าอยู่ในตัวรองตัวไหนนะคะสามารถเลือกนำไปใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าสูตรของเรานะคะตัวชนเข้ามาทั้ง 10บนแบบคู่คี่หน่วยบนแบบคู่คี่นะคะแต้มรวม2ตัวบนแบบคู่คี่นะคะถ้าตัวชนมาเนี่ย ก็จะมีแค่6คู่ชุดนะคะ6คู่ชุดตรงนี้นะคะที่ อยู่ในตัวเด่นนะคะเพื่อนๆนะคะชอบ2ตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาคัดนะคะจาก เลข7ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนนะคะให้อีกทีหนึ่งนะคะว่ามีตัวไหนนะคะที่ไปตรงนะคะกับเลข7ตัวมาครบ2ตัวบนนะคะส่วนการวิเคราะห์3ตัวบนนะคะจากคู่คี่นะคะเดี๋ยวอาจจะลงนะคะเป็น แต้ม110นะคะแต้ม100หน่วยแบบคู่คี่ให้ก่อนนะคะถึงจะมาวิเคราะห์นะเพราะว่าถ้าเอามาจับตอนนี้เนี่ยก็จะถือว่ายังจะได้นะคะที่100กว่าชุดอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ลดมาให้เหลือน้อยชุดที่สุดนะคะโดยที่จะเอานะคะแต้ม110แบบคู่คี่นะคะแต้ม100หน่วยนะคะแบบคู่คี่นะคะมาจับให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อวัดดวงนะคะ3ตัวบนในงวดนี้แบบคู่คี่ให้กับเพื่อนๆนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะคะสำหรับ2ตัวบนนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะคะแต่ลืมนะคะขอตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ มองข้าม31ไปนะคะ ชุดนี้นะคะ31นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ31แอดก็จะให้อยู่ในชุด เด่นเหมือนกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ